ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนเด้อ มื้อนี้ก็สิมาเล่นอาร์เซนอลที่บ่มีบอลดำจักโต เป็นทีมที่บ่มีบอลดำเลย ตาอีโตนขนาด ปาเต้ได้บอลไล่เฮอมาร์ติเนลลี่ ยิงลูกนี้เรียบร้อย เป็นแนวเลย บ่มีบอลดำก็ออกนำแล้ว มาร์ติเนลลี่ เอ้า เอ้า เฮ้ย มันเลียนแบบท่าเอ็มบัปเป้นี่หว่า โรเบิร์ตสันส่งคืนให้อลิสซอน อลิสซอน อ้าว อลิสซอนเอ้ยแดก ส่งมานี่ก็เรียบร้อยบ่ฮะ มึงส่งมาเต ส่งให้อ้ายยิงงอน้อย กินเอาเลย มา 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 อ้าย อ้าย ตบมือนำแน่ เอ้ย แต่การขนาดส้มหล่นนี่ เอ้ย เกิน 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 มันเสื้อหลาย ส่งให้อ้ายยิงเนาะ มาร์ติน โอเดการ์ดไล่ลูกนี้หลุดเลยบาดนี้ หลุดมา หลุดมา แปนิ่มๆ แปนิ่มๆ กินแซ่บๆ เขาเอิ้นหั่น แปนิ่มๆ กินแซ่บๆ ลากาเซต สไลด์เลยจังหวะนี้ สไลด์นำ อ้าย สไลด์นำ น้องสไลด์นำ โอ้ย มากอดแน่ ลุยส์ ดิอาซไล่เฮอซาลาห์ ซาลาห์ไปแล้ว จังหวะนี้หลุดแล้ว ซาลาห์แปคือกัน แปนิ่มๆคือกัน หมอว่า เอมิล สมิธโรว์โยนขึ้นมาเฮอลากาเซต ลากาเซตจับได้ ยิงด้วยซ้าย เต็มข้อเลยจังหวะนี้ อลิสซอนก็จนง่อยแดก มาซกล้ม กอดแน่อ้าย กอดแน่ โอ้ย ข้อยได้นี่ส่ง ข้อยได้นี่ เบิ่งนี่ เบอร์ 10 นี่ ข้อยนี่ส่ง อู้ ได้การ ได้การ ทีมเฮาโหดขนาด เจมส์ มิลเนอร์ไล่เฮอโชตา โชตาแปด้วยซ้ายนิ่มๆ เนาะว่ะ แล้วบ่ดีใจซ้ำเอ้ย ว่าสิยิงอ้ายได้เนาะ ตัวละครโหดตายซื่อๆ โอเค จบเกมลงแล้วเด้อ อาร์เซนอลก็ชนะ 4-2 ลิเวอร์พูลขนาดตัวบอลดำเต็มก็ยังแพ้ โอเคครับ เข้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวญ้อเด้อ ขอบคุณครับ